ย่างเห็ดจ้าพี่น้องย่างเห็ด ย่างเห็ดป่นจ้าย่างเห็ดป่น ย่างเห็ดฟางป่นจ้า โอ้ยฮ้อนมือ ฮ้อนมือฮ้อนมือ กระเทียมจ้ากระเทียม ย่างพริกจ้า ย่างป่นพี่น้อง มื้อนี้เมนูป่นเห็ด ป่นเห็ดเฟียงย่างพี่น้องเห็ดฟางย่างพี่น้อง เมนูป่นจ้ะย่าง สุกแล้วจ้าสุกแล้ว สุกแล้วจ้า พริกก็สุกแล้วจ้า สุกแล้ว เทียมหอมหอม สุกแล้วจ้า มาตำจ้าบัดนี้ ตำเลยจ้า กระเทียม ย่าง นี่ก็ตำจ้ะ ตำให้ แหลก พอหยาบหยาบจ้ะ ตำพริกก่อนเด้อจ้า เสร็จแล้วจ้า ทีนี้ก็มาเอาเห็ดตำจ้ะ เอาเห็ดมาหั่นก่อนพี่น้อง แล้วก็ใส่ครก จะได้ตำง่ายๆจ้ะ จะได้ตำง่ายๆ ทีนี้ก็มาตำเลยจ้ะ มาตำเลยจ้า ตำไม่ต้องละเอียดมากเด้อพี่น้อง ตำบ่ต้องละเอียดมาก ตำเห็ดพอหยาบๆจ้ะ ให้เป็นชิ้นเป็นชิ้น กินง่ายๆจ้ะพี่น้อง แค่นี้ก็พอ ทีนี้ก็มาปรุงจ้ะ ใส่ผงนัวจ้า ใส่เกลือจ้า ใส่น้ำปลาร้าจ้า น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาจ้า เอ้ย ใส่น้ำปลา ใส่ต้นหอม ซอยจ้า ทีนี้ก็ตำคลุกให้เข้ากันจ้ะ ใส่น้ำต้มจ้ะ ใส่น้ำต้มสักหน่อยนึง ประมาณ2 ทัพพีจ้ะ ไผไม่ชอบน้ำก็บ่ต้องใส่เด้อจ้า แม่มาสชอบน้ำฉ่ำๆจ้ะ ใส่น้ำให้ฉ่ำๆจักหน่อยจ้ะ จะแห้งไป ถ้าไม่ฉ่ำสักหน่อยจ้า ผู้ใดชอบเปรี้ยวก็ใส่มะนาวได้เด้อจ้ะ แม่มาสบ่ชอบก็บ่ใส่จ้า ใครมีผักชีฝรั่งก็ใส่ วันนี้แม่มาสมีแต่ต้นหอมก็ใส่แต่ต้นหอมจ้า เรียบร้อยจ้า มาชิมดูจ้า ชิมจ้า อร่อยแล้วจ้า ตักใส่จานเลยจ้า ป่นเห็ดฟางจ้า ป่นเห็ดฟาง หรือซุปเห็ดฟางก็เรียกเด้อพี่น้อง ป่นเห็ดฟางจ้ะพี่น้อง ป่นเห็ดฟางกะเอิ้นซุปเห็ดฟางกะเอิ้นเด้อจ้า แล้วแต่ความถนัดของไผเด้อจ้า เอิ้นซุปเห็ดก็ได้จ้าเอิ้น ป่นเห็ดก็ได้จ้านี่ ป่นเห็ดฟาง บ้านแม่มาด เอิ้น ป่นเห็ดฟางจ้ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยจ้าเสร็จเรียบร้อยจ้ะ เสร็จเรียบร้อยจ้ะ มากินข้าวนำแม่มาดเด้อจ้าบ้านนี้เรียบร้อยจ้ะ ผักสดก็มีแก้วก็มีจ้ะ ผักสดจ้าผักสด ยอดกฐินงามๆ จ้ะ ข้าวเหนียวเต็มกล้องจ้ะ ข้าวเหนียวเต็มกล้องจ้าพี่น้อง มาจ้ามาจ้า มาเด้อจ้าบ้านนี้ มากินข้าวนำแม่มาดเด้อจ้า ป่นเห็ดเฟียงจ้ะป่นเห็ดเฟียงบ้านแม่มาดเอิ้นป่นเห็ดเฟียงจ้ะ ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นซุปเห็ดจ้ะ ซุปเห็ดฟางหรือป่นเห็ดฟางบ้านแม่มาดเอิ้น ป่นเห็ดเฟียงจ้าเห็ดฟางนั่นล่ะจ้ะเห็ดเฟียงอันเดียวกันจ้ะ มาจ้ะ มากินนำกันจ้ะ แล้วแต่ความถนัดของไผของมันเด้อจ้าเอิ้นป่นเห็ดก็ได้ซุปเห็ดก็ได้จ้ะ เขานี่ แซ่บๆขอบคุณที่รับชมจ้า มากินข้าวนำแม่มาดเด้อจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่มาดเด้อจ้าเด้อขอบคุณจ้า